สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะมีวิธีการเก็บมะรุมสดนะคะ เอาไว้แกงส้ม เอาไว้ทำกับข้าว ให้อยู่ได้นานข้ามปีเลยค่ะ วันนี้แค่เลมีมะรุมเยอะนะคะ ก็แม่เก็บมาให้จากต่างจังหวัดเก็บมาให้เยอะมากแล้วมันทานไม่ทันนะคะ พอวางทิ้งไว้มันก็จะเริ่มเน่าแบบนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ ฝักหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มเน่าตรงปลายแล้วนะคะ แต่ว่ายังเน่าไม่หมดนะคะ ก็ยังมีส่วนดีที่ใช้ได้อยู่ ส่วนหนึ่งก็เน่ามาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บให้อยู่ได้นานเป็นปีกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องทำการปอกมะรุมกันก่อนค่ะ ก็ทำการใช้มีดนะคะ ลอกในส่วนเปลือกออกนะคะ เปลือกมันอาจจะลอกไม่หมดนะคะ แต่ก็พยายามลอกให้หมดเนาะ นี่ค่ะ แบบในคลิปนี้ค่ะ ลอกแบบนี้นะคะ เพื่อเอาไว้แกงส้มใส่ปลาเนาะ นี่คือมะรุมที่ลอกเปลือกออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ มาค่ะ เดี๋ยวมาทำขั้นตอนถัดไปกันได้เลย ถัดไปแค่เลก็จะบรรจุใส่ถุงนะคะ ถุงจะใช้เป็นถุงเย็นหรือว่าถุงร้อนก็ได้ค่ะ ใส่ถุงพอดีให้เราทำกับข้าวครั้งหนึ่งหรือว่าแกงส้มหม้อหนึ่งนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเอาเข้าๆออกๆในส่วนที่เหลือเนาะ จากนั้นก็ทำการพับปากถุงให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นในช่องฟรีซเดี๋ยวจะบรรจุลงใส่ในถุงหูหิ้วอีกรอบหนึ่งนะคะ แช่ไว้ในช่องฟรีซค่ะ อยู่ได้นานเป็นปีเลยนะคะ ย้ำนะคะต้องเป็นช่องฟรีซอย่าเป็นช่องผักธรรมดานะ และนี่ก็คือมะรุมนะคะมะรุมสดที่เก็บไว้ประมาณ 1 เดือนแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้แค่เลจะเอาออกมาแกงส้มกับปลาเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาเขานะ เขาจะแข็งโป๊กเลยนะคะเพื่อนๆวิธีการเอาออกมาทำกับข้าวก็ใส่หม้อแกงได้เลย ไม่ต้องเอาไปละลายน้ำถ้าเอาไปละลายน้ำเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเละนะคะ จะไม่อร่อยเนาะใส่ไปทั้งอันนี้เลยค่ะยังเย็นๆอยู่เนี่ยให้เขาไปละลายในหม้อในน้ำแกงนะคะ รับรองค่ะอร่อยเหมือนมะรุมสดเลยค่ะ ค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ